อันนี้จะเป็นคลิปการต่อโมเดลนะคะ อย่างแรกนะคะ เราก็จะติดตรงช่วงกรของประตูนะคะ ก็ติดเข้าไปเลยค่ะ ต่อไปเราจะมาติดบานพลาสติกนะคะ ติดกับบานผีเสื้อค่ะ อันนี้เราจำลองเป็นประตูนะคะ เพื่อให้สามารถเปิดปิดได้ค่ะ เราก็ทากาวเข้าไปเลยนะคะ ต่อไปเราก็ทากาวตรงพื้นข้างล่างนะคะ เพื่อให้มันยึดติดกับแผ่นฟิวเจอร์บอร์ดที่เราได้ทำไว้ อันนี้เราก็จะทากาวย้ำเข้าไปนะคะ เพื่อไม่ให้มันหลุดออกจากฟิวเจอร์บอร์ดที่เราได้ทากาวไว้ตั้งแต่อันแรกเลยนะคะ เราจะมาสาธิตการใช้งานนะคะ เข้าที่ Google Chrome นะคะ ก็จะมีโปรแกรมที่เราติดตั้งไว้ แล้วก็กดล็อก กดล็อกนะคะ แล้วก็กดเปิด ถ้าเกิดเราเข้าไปที่โหมดไม่ระบุตัวตน มันก็จะล็อก